เทศบาลนครอุดรธานียินดีต้อนรับ วิสัยทัศน์ของเทศบาลนครอุดรธานี ศูนย์กลางการพัฒนา เมืองน่าอยู่คู่ธรรมาภิบาล บริการอย่างมีคุณภาพ เสริมสร้างสมานฉันท์ โดยมีนายอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณ ดำรงตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีนครอุดรธานี เทศบาลนครอุดรธานีได้จัดโครงสร้างการบริหารงานภายในแบ่งออกเป็น 9 ส่วนราชการ ประกอบด้วย สำนักปลัดเทศบาล สำนักการคลัง สำนักการช่าง สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม สำนักการศึกษา กองวิชาการและแผนงาน กองสวัสดิการสังคม กองการแพทย์ และกองทะเบียนราษฎรและบัตรประชาชน โครงการสำคัญของเทศบาลนครอุดรธานี เช่น การลงนาม MOU ด้านการจัดการระบบรวบรวมบำบัดน้ำเสีย โรงพยาบาลเทศบาลนครอุดรธานี สนามกีฬาเทศบาลนครอุดรธานี ท้องฟ้าจำลองจังหวัดอุดรธานี การจัดการด้านการศึกษา ศูนย์บริการเทศบาลนครอุดรธานี โครงการบ้านวันละบาท CCTV ศูนย์ควบคุมสั่งการจราจรและสารสนเทศ การป้องกันน้ำท่วม การปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ การจัดระบบจราจร การจัดระเบียบการจอดรถบริเวณด้านหน้าและด้านหลังโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ดูแลรับผิดชอบสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่ 1 และ 2 ออกแบบระบบขนส่งมวลชนเพื่อรองรับการจราจรในอนาคต รถโดยสารบริการประชาชนระหว่างจังหวัดอุดรธานีกับสปป.ลาว เชิญชมการเตรียมการโรงพยาบาลเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ งานสาธารณสุขและการดูแลสุขภาพประชาชนของเทศบาลนครอุดรธานี มีแพทย์หญิงพลินพดุงมาศวรกุล รับตำแหน่งผู้อำนวยการกองการแพทย์และเลขานุการ วิสัยทัศน์ ภายในปี 2557 เทศบาลนครอุดรธานี จะเป็นองค์กรชั้นนำด้านการจัดการบริการสุขภาพที่ได้มาตรฐาน ชุมชนพึงพอใจ และเข้าถึงบริการหลักประกันสุขภาพอย่างมั่นใจโดยมีเจ้าหน้าที่ด้านงานสาธารณสุขทั้งสิ้น 81 คน ผังแสดงเครือข่ายการให้บริการ ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลนครอุดรธานี ศูนย์บริการสวนสาธารณสุขหนองฉิม เทศบาลนครอุดรธานี ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาล 8 สรุปผลการดำเนินงาน หน่วยบริการประจำศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาล 8 ปีงบประมาณ 2555 กองการแพทย์ เทศบาลนครอุดรธานี การให้บริการสุขภาพ โครงการเยี่ยมบ้าน Home Health Care ปี 2555 กิจกรรมเยี่ยมบ้านในกลุ่มแคนดู ปี 2555 โครงการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งเต้านม โครงการอนามัยโรงเรียน โครงการตรวจสุขภาพพระสงฆ์ปี 2555 โครงการคัดกรองโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ปี 2555 โครงการตรวจหาภาวะแทรกซ้อนในผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ปี 2555 โครงการฆ่ายาเสพติด โครงการระบบการแพทย์ฉุกเฉิน เทศบาลนครอุดรธานี ปี 2555 โครงการพัฒนาคุณภาพงานอุบัติเหตุของหน่วยบริการประจำศูนย์บริการเทศบาล 8 โครงการรณรงค์ป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ การสอบสวนโรคทีม SRRT โครงการสำรวจความชุกวัณโรคแห่งชาติ โครงการหน่วยบริการเสริมสร้างสุขภาพสัญจรกองการแพทย์ งานทันตกรรมในโรงเรียนประถมศึกษา กิจกรรมดำเนินงานทันตกรรม งานแพทย์แผนไทย และสมุนไพรวิถีไทยเทศบาลนครอุดรธานี และนี่คือผลงานของกองการแพทย์เทศบาลนครอุดรธานี ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ